พรุ่งนี้งานวันแรกนะคะ อยุธยามรดกโลกค่ะ นี่เป็นสถานที่จัดงานค่ะ แสงสีเสียงค่ะ นี่วันนี้มีซ้อมใหญ่ แล้วเห็นช้าง <laughs> เห็นตูดช้าง <laughs> ค่ะ ดูสภาพ นี่ให้ชมก่อนนะคะ เพิ่งกลับบ้านค่ะ ก็เลยมาลองถ่าย ลองเข้ามาในงาน <laughs> หาเรื่องเข้า <laughs> ให้รถติดเล่น <laughs> ถนนคนเดินก๋วยเตี๋ยว <laughs> สองฟากทางนะคะ ณ เวลานี้ 4:41 น.เปิดไฟแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่ามาช่วงสัก พลบค่ำก็คงจะแสงสวยกว่านี้นะคะ ชมไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเที่ยวกันนะ 10 วันค่ะ พรุ่งนี้วันศุกร์เริ่มวันแรกค่ะ เป็นถนนระหว่าง วัด มหาธาตุกับวัดราชบูรณะค่ะ เป็นถนนเส้นกลาง รถติด <laughs> ผ่านไม้งามนวดเพื่อสุขภาพค่ะ ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการนะคะ แต่อยากจะนำเสนอ <laughs> 149 บาท 99 บาท นวดเท้า 99 บาท 99 บาทนี่ 20 นาทีนะคะ เห็นเขาเขียนไว้ มาใช้บริการได้นะ